ไม่ต้องกำจัดคนไม่ดี ไม่ต้องทำลายคนแย่ๆ ไม่ต้องด่าไม่ต้องแช่งคนที่ไม่น่ารัก สิ่งที่เราต้องทำคือ กำจัดความรู้สึกแย่ๆของตัวเราเองออกไป สวัสดีหนีห่าว สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่อีพาก Channel ค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตพูดคุยถึงเรื่องชินและชา เปิ้ลบอกไว้ ว่าอย่าชิน จนชา หลายๆเรื่องราวค่ะ ว่ากันว่าความกลัดกลุ้มแก้ไขปัญหาของเมื่อวานไม่ได้ แต่ความกลัดกลุ้มทำให้ความสุขของวันนี้มันหายไป จงอยู่กับปัจจุบันนะเจ้าคะ ขึ้นชื่อว่าบุพเพ มันย่อมมาเองโดยธรรมชาติ ยื้อไปแย่งมา ไม่จีรังค่ะ หัวใจมีเพียงดวงเดียว อย่ายัดเยียดอะไรใส่ลงไปมากเกินไปนะคะ มันจะแตกสลายได้ ฝนยังมีวันหยุดตก ลมยังมีช่วงหยุดพัด ไม่มีชีวิตใครที่ซวยไปตลอดชาติ เมื่อยืนหยัดที่จะสู้ ย่อมมีวันชนะค่ะ ความดีเหมือนดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมในตัว ไม่ต้องโพธนาให้ใครรู้ กลิ่นหอมของมันยังส่งกลิ่นโดยธรรมชาติ คนสองคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน กินดีอยู่ดีมีอาภรณ์ดีสวมใส่ ก็มิสู้คนสองคนเข้าใจกัน เหนื่อยจากงานไม่เหนื่อย เหนื่อยจากใจนั้นเหนื่อยที่สุด รู้หมดไม่จำเป็นต้องพูดหมด เพราะเรื่องบางเรื่องพูดหมดใช่ว่าจะจบลงด้วยดี เหลือทางรอดให้คนอื่นลงวันหน้า พบกัน จะคบหาได้สนิทใจ พูดสิ่งใดทำสิ่งใดเหลือน้ำใจให้ใครเขาบ้าง อย่าเอ่ยวาจาตัดขาดสิ้นเยื่อขาดใย เพราะความจริงนั้นไม่มีสิ่งใดในโลกที่จบแล้วจบเลยเจ้าค่ะ ว่ากันว่าคนบางคน เพราะความอยากเอาใจจึงระบายความลับของคนอื่นให้เราฟัง อย่าดีใจว่าเขาซื่อสัตย์กับเราจนเอาความลับของคนอื่นมาเล่าให้เราฟังนะคะ และ อย่างโง่จะเลิกคบคนที่ถูกนินทา ขอให้จำไว้เลยเจ้าค่ะ คนที่นินทาคนอื่นให้เราฟังได้ สักวันเราเองนั่นแหละค่ะ จะกลายเป็นประเด็นที่เขาเอาไปนินทา ว่ากันว่าจงเลือกที่จะเป็นคนดีไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะรู้ว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีจริง หลายครั้งที่เราหวังว่าคนอื่นจะดีกับเรา แรกเริ่ม คนส่วนมากจะสำนึกขอบคุณเรา แต่พอนานวันจะเห็นเป็นเรื่องปกตินั่นคือชินและก็ชา เมื่อใดที่เห็นคนอื่นทำดีต่อตนเป็นเรื่องปกติ เมื่อนั้น จะไปเห็นเป็นเรื่องธรรมดา และหากวันหนึ่ง คนที่ทำดีด้วยไม่ทำเหมือนเดิม เขาจะโกรธแค้น หลายครั้งที่เราหวังว่าคนอื่นจะดีกับเราแรกเริ่ม คนส่วนมากจะสำนึกและขอบคุณ แต่พอนานวันจะเห็นเป็นเรื่องปกติ นี่คือย้ำ เมื่อใดที่เห็นคนอื่นเขาทำดีต่อตนเป็นเรื่องปกติ เมื่อนั้นจะเห็นเป็นเรื่องธรรมดา หมายถึงเคยค่ะ เคยชินนั่นเอง หากวันหนึ่งคนที่เขาทำดีกับเราไม่ทำเหมือนเดิม เราจะรู้สึกโกรธเขามาก รู้สึกโกรธแค้นคนคนนี้จังเลย อันที่จริงไม่ได้เป็นเพราะคนอื่นดีไม่พอนะคะ แต่เป็นเพราะเราต้องการมากกว่าเดิม ได้จนเคยชินจนลืมสำนึกคุณนั่นเอง บ่ได้ลืมปล่อยให้ชิน จนชานะเจ้าคะ เหมือนความรู้สึกที่เจ็บปวด เจ็บบ่อยๆ ต่อยบ่อยๆ ต่อยครั้งละน้อย ทำให้เจ็บทีละนิด เจ็บไปเจ็บไป บอกเรื่องเล็กน้อยไร้สาระ คุณทราบหรือไม่ ภูเขาลูกโตๆ ประกอบด้วยหินก้อนเล็กๆ บ่ได้ลืมเจ้าค่ะ คำพูดของเราสามารถที่จะทำลายล้าง ได้ทุกสิ่ง ใจคนเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเริ่มต้นง่ายๆ รอยยิ้มสร้างสุข ให้รอยยิ้มได้รอยยิ้มกลับ ขอบคุณสำหรับคำติชม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกกำลังใจผ่านการติดตามและกระดิ่งที่คุณกดค้างไว้ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังอีพาก Channel บ่ได้ลืมเจ้าค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจโตยกับช่องน้องใหม่ กับ YouTube Channel อีพาก Channel นะคะ <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีเจ้าค่ะ